สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Land of Hope เก้าหนึ่งห้าเก้า อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ วันนี้เราจะพาไปดูที่สวยๆอีกเช่นเคยนะครับ ไปกันเลยครับ ทางเข้าจะมีป้ายเขียนว่าโรงเรียนหนองบัวตักลานนะครับ แล้วก็เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ทางด้านซ้ายมือนี่จะมีเสาสัญญาณโทรศัพท์ของ Cat Telecom นะครับ สังเกตไม่ยากนะครับ พื้นที่แปลงนี้นะครับ จะอยู่ก่อนถึงแปลงเมื่อ อี พี ที่หนึ่งนะครับ จะเข้ามาในซอยเดียวกันนะครับ ใช้เวลาเดินทางจากกรุงเทพประมาณ สอง ชั่วโมงกว่าๆนะครับ ระยะทางอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ เดินทางจากกรุงเทพวิ่งถนนสายเอเชียตัดเข้าถนนสาย สิบเอ็ด เส้นพิจิตรพิษณุโลกวังทองนะครับ คนพื้นที่จะเรียกว่าเส้นอินบุรีตากฟ้านะครับ เข้ามาในซอยประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรเท่านั้นนะครับ ก็จะถึงที่ดินนะครับ ที่จะพามาชมกันนะครับ นี่ครับ ถึงแล้วครับ ดินดีมากนะครับ ดินดำเหมาะที่จะทำการเกษตรมากๆเลยนะครับ คนพื้นที่ก็จะเน้นทำการเกษตรก็คือเป็นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นทำอ้อยกับข้าวโพดนะครับ เป็นหลักเลยนะครับ ไฟฟ้าประปาเข้าถึงเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดถนนเนี่ยนะครับ ที่สวยนะครับ เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ด้านหน้าเนี่ยความกว้างประมาณ แปดสิบสี่ เมตร ลึกเข้าไปประมาณ ห้าร้อย เมตรนะครับปัจจุบันนี้ทางเราให้ให้คนพื้นที่เช่านะครับ ที่ดินแปลงนี้นะครับ อยู่ที่ประมาณปีละประมาณ สี่หมื่น นะครับ แค่ค่าเช่านี้ก็คุ้มแล้วครับ ปีละ สี่หมื่น นะครับ คุ้มกว่าเอาเงินเก็บไว้ในบัญชีนะครับ ในธนาคารอีกนะครับเอามาลงทุนนะครับ กับอสังหาริมทรัพย์นะครับ ที่ดิน อสังหาริมทรัพย์นี่เป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากนะครับ ตลาดอสังหาริมทรัพย์เติบโตขึ้นปีละไม่ต่ำกว่า ห้าถึงสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่น้อยเลยนะครับ เนี่ยนะครับ เหมาะที่จะทำร้านกาแฟก็ได้นะครับ รีสอร์ท ที่อยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ เดินทางสะดวกไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ ร้านกาแฟ เน้นจุดขายนั่งชิล ที่สวยครับ รับรองครับ เข้ามาจากถนนสายหลักไม่ลึกด้วยนะครับ ประมาณ เจ็ดถึงแปดร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ ติดถนนลาดยาง เนี่ยครับ ดินดีมากครับ รับรองไม่ผิดหวังครับ นี่จะเป็นภาพมุมสูงนะครับ เป็นภาพพื้นที่ทั้งหมดนะครับ ตัวนี้จะเป็น Mind Map นะครับ เป็นแผนที่นะครับ สำหรับการเดินทางจากกรุงเทพนะครับ เดินทางสะดวกครับ เนื้อที่ทั้งหมดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ ไร่ สอง งาน เก้าสิบสี่ ตารางวา นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่น บาทต่อไร่นะครับ ยังไงถ้าถูกใจนะครับ ขอกำลังใจอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ และพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ